คนซื้อ200,000เลยนะแค่นี้นะฮะส่วนคนแชร์ให้ 20,000 ละวันนี้ แชร์ยังจัดส่งลงแบ่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มแถมครึ่งปีแรกผ่อนแค่ 9,000 นะเป็นไงพี่แต่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทใช้แค่แบงค์10ใบเดียวพอ MU-X ครับเห็นออกใหม่ว่าต้องใช้เงินประมาณ 200,000 ครับแต่มาหาป๊อปวันนี้บอกครับพี่เอาแบงค์10มาคันนี้ผมลดให้เลย 200,000 ครับลูกค้า ไม่ต้องใช้หรอก 200,000 ใช้แค่10 บาทพอเหลือ 900,000 กว่าบาทด้วยนะครับแค่นี้9คนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เลข9เข้ามาพี่จัดส่งลงแบ่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มแถมครึ่งปีแรกผ่อนแค่ 9,000 นะเป็นไงพี่ของจริงของจริงเป็นเหมือนทางเลือกครับลูกค้าเลือกเอาเลยครับถ้าออกใหม่เนี่ยยอดจัดอยู่ประมาณ 900,000 ลูกค้าต้องใช้เงินประมาณ 200,000 นะแต่มาหาผมไม่ได้บอกครับ10 บาทพอไม่มีจ่ายเพิ่มเพราะผมทำส่วนลดให้ไปเลย 200,000 พี่จัด 900,000 กว่าเหมือนกันนะฮะแต่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทใช้แค่แบงค์10ใบเดียวพอคนซื้อ 100,000 เฮ้ยคนซื้อ 200,000 เลยนะแค่นี้นะฮะส่วนคนแชร์ให้ 20,000 ละวันนี้ แชร์ยังนี่นะแล้วผมบอกเลยเสน่ห์ของ MU-X เนี่ยโคตรดีตรงไหนเบาะมันพับเรียบได้นะครับคือทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยเบาะจะพับเรียบได้ยกเว้น Fortuner เป็นอะไรถามจริง <laughs> กะจะไม่ให้เรียบกันเลยใช่ไหมนี่ครับพับเบาะเรียบได้รถ7ที่นั่งนะแล้วเป็นเบาะหนังสีดำนะครับนี่พับได้เห็นไหมมันเรียบอย่างนี้เลยนะดูดิ โอ้ ว่าไงครับสันเขื่อนลองดูครับโคตรสวยฮะและบางคนบอกโห นี่มันรถตัวหน้าใหม่ป้ายแดงหรือเปล่าถูกต้องครับลูกค้านี่คือรถหน้าใหม่ตัวป้ายแดงครับรถเพิ่งใหม่หมื่นเดียวประมาณปีเดียวมั้งอันนี้ใครอยากได้ต้องด่วนแล้วพี่9คนแรกเท่านั้นครับที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาคิดได้แบบคอมเมนต์เลข9เลยนะแล้วโทรมาที่เบอร์ 097-939-3944 หรือ add ไลน์ไปที่ @popkk